สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชยู Channel กับรายการ Voice Book by พิชิเรื่องเล่าจากเสียงอ่านที่มากับจินตนาการของคุณ วันนี้เรามาต่อบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่3กันค่ะ หลังจากที่บทที่แล้วเนี่ยก็จบลงตรง ความลังเลใจของทุกคนนะคะว่าจะลงไปที่อุโมงค์นี้ดีหรือเปล่านะคะ วันนี้มาฟังกันต่อค่ะว่า คำพูดสุดท้ายของเฉินปีซื่อที่ว่าน่าลองนั้นทุกคนจะตกลงปลงใจไปด้วยหรือไม่กับบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่3ตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆ2บทที่16ลงอุโมงค์ พวกเรา ล้อมวงกันรอบปากหลุม หารือกันเรื่องลงไป แม้ว่าพวกเราหลายคนนั้นจะมีประสบการณ์การลงอุโมงค์มาไม่น้อยแล้วก็ตาม แต่ทั้งหมดก็อยู่บนที่ราบ หรือไม่ก็บนป่าเขา ไม่เหมือนกับที่นี่ การปรึกษาหารือกันนั้นจึงค่อนข้างยาวนานอยู่สักหน่อย อุโมงค์หลุมนี้เริ่มจากลาดลง40องศา ก้นหลุมนั้นลึกมาก ดูท่าทางจะเดินลำบาก พานจือลองโยนแท่งเรืองแสงลงไปแท่งหนึ่ง ลำแสงสีเหลืองตกลงไปอย่างรวดเร็ว กระเด้ง 2-3 ทีที่ไกลๆแล้วก็หายลับไป ถ้าวัวเหอช่างพูดถูก เราทบทวนเส้นทางระหว่างภูเขาหิมะสองลูก อุโมงค์เส้นนี้จะต้องดำดิ่งลงล่างแล้วก็วกกลับขึ้นข้างบนเป็นรูปตัววี ภูเขาหิมะสองลูกอยู่บนเทือกเขาเดียวกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นหุบเขาระหว่างยอดเขาสองลูกก็ยังมีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลที่สูงมาก และระยะรูปตัววีนี้ ก็ไม่น่าจะไกลไปกว่า5 กิโลเมตร ในเมื่อเป็นอุโมงค์ที่เกิดจากคนขุด ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องออกซิเจน พอพวกเราหารือกันเสร็จ จึงตัดสินใจให้พ่านจือเป็นคนนำทาง คราวนี้เตรียมอาวุธไว้พร้อม หากมีผีหัวโตนั่นยังอยู่ก็จะเก็บมันไปเลย พันจึกคว้าเชือกปีนเขา ปลายหนึ่งผูกเอวในอ้วน อีกปลายหนึ่งโยนลงหลุม ปีนนำลงไปก่อน ผ่านไปราวบุหรี่หนึ่งมวน จึงได้ยินเสียงเรียกของเขาให้พวกเราตามลงไป พวกเราต่างทยอยสไลด์ตัวลงหลุม ปากหลุมนั้นสกัดหยาบๆรอยบากของหินมุ่งสู่ด้านนอก พอสไลด์ลงไป ก็บาดก้นเจ็บไปตามๆกัน ผมค่อยๆไต่พลางสำรวจชั้นหินรอบข้าง หินพวกนี้เป็นหินบะซอลต์ที่ทะลักออกมากับภูเขาไฟระเบิด ด้านบนนั้นมีฟองอากาศจำนวนมาก ความหนาแน่นนั้นไม่แน่นอน บางก็แข็งเป็นเหล็ก บางก็นิ่มเป็นเต้าหู้ ไม่รู้สภาพเมื่อตอนขุดเจาะนั้น มันอยู่ในสภาพเป็นอย่างไร พวกเราลงไปกันทีละคน ในอ้วนลงเป็นคนสุดท้าย ครู่เดียว คนทั้งกลุ่มก็มายืนออกันอยู่ชั้นล่างสุดของเนินชัน หายใจหอบแรง และพบของเหลวสีดำในนี้จำนวนมาก จะต้องเป็นของเหลวจากเจ้าคันผีเมื่อกี้นี้แน่ แต่ก็ไม่พบตัวมัน อาจจะหนีลึกเข้าไปในอุโมงค์แล้ว อุโมงค์แคบใต้น้ำแข็งนี้ลาดเอียงลงด้านล่าง เมื่อถึงจุดหักเลี้ยวก็เป็นรอยแยกแนวตั้งที่แคบยาว ตรงเข้าไปอีก ความสูงของอุโมงค์นั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พันเปิดโล่ง คล้ายกับพื้นที่ขยายออกจนใหญ่มาก แต่ก็มืดสนิท ไฟฉายนั้นส่องไม่ผ่าน ทีแรก ผมนึกว่าพวกเขาจงใจปรับพื้นที่ให้กว้างขึ้นระหว่างขุดอุโมงค์ พวกเราบางครั้งเวลาขุดอุโมงค์โจรก็ทำเช่นนี้ เรียกว่าที่นกพิราบ เอาไว้สะสมกักเก็บอากาศกับสุมดิน แต่พอไฟฉายส่องเข้าไป เราก็แปลกใจ ที่แท้อุโมงค์ขุดเจาะเส้นนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ข้างหน้าหดแคบลงแล้ว สุดทางด้านหน้าเป็นช่องหินแคบๆที่พอให้คนตะแคงตัวเดินเข้าไปได้เท่านั้น เป็นเหมือนรอยของรูดาบที่แทงลึกเข้าไปในเนื้อหินอย่างไร้ระเบียบ พันจือเอ่ยถามขึ้นว่า ไหนว่านี่เป็นอุโมงค์หนีตายของช่างก่อสร้างไงล่ะ ทำไมกลายเป็นรูสอดแนมไปแล้วล่ะ แล้วจะฝ่าเข้าไปได้ยังไงกันล่ะนี่ เว่อช่างทำท่านิ่งคิดสักครู่ พลันทำท่าเหมือนให้ความกระจ่างแล้วก็พูดว่า ผมเดาถูกแล้ว อุโมงค์เส้นนี้ใช้ประโยชน์จากโพรงหลอมละลายจากภูเขาไฟตามธรรมชาติ โพรงภูเขาไฟ จะพบเห็นทั่วไปใต้ดินเขตภูเขาไฟ เชื่อมทะลุถึงกันหมด โพรงภูเขาไฟที่ยาวที่สุดนั้นสามารถยาวได้ถึงพันๆกิโลเมตร แผ่กระจายอยู่ใต้ดินเหมือนใยแมงมุม รอยแยกภูเขาเส้นนี้นั้น อาจจะทะลุไปถึงภูเขาซันเซินซานฝั่งตรงข้าม เพราะเหตุนี้แหละ พวกเขาจึงสามารถขุดทางลับระยะทางยาวเหยียดขนาดนี้ขึ้นได้ที่แท้ ก็อาศัยอุโมงค์ที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติเป็นเส้นทางหลักนี่เอง นายอ้วนได้ยินก็ถามขึ้นว่า งั้นพวกเราก็ต้องเข้าไปในซอกนี้เลยสิ พวกนายน่ะไหวแต่หุ่นอย่างฉันเนี่ยมีอกแตกตายแล้วหรือ หัวเหอช่างได้ยินก็พูดว่า ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงโพรงภูเขาไฟนั้นจะมีโครงสร้างแบบกิ่งไม้ ซอกรูพวกนี้น่าจะทะลุไปหารอยแยกที่ใหญ่ขึ้น ในทางธรณีวิทยาเรียกว่าระเบียงใต้ดิน ระเบียงใต้ดินบางแห่งใหญ่โตมากนะคุณ ถึงกับเกิดระบบนิเวศของตัวเองอยู่ข้างใน ผมเชื่อว่า เราเข้าไปไม่นานรอยแยกจะต้องกว้างขึ้น เพราะการปลิแตกพวกนี้ เริ่มแตกออกมาจากข้างในทั้งนั้น หัวเหอช่างพูดเสียงหนักแน่น แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่ ทว่ายามนี้ก็ไม่มีเหตุผลจะงัดง้าง ทุกคนจึงพักกันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เตรียมตัว นายอ้วนนั้นนำขบวนเบียดตัวเข้าไปในซอกหลืบ ภายในซอกหินมืดสนิท ไฟฉายก็ไร้ประโยชน์ ความมืดนั้นเป็นแบบรอบทิศ หลังจากทุกคนทยอยเข้าสู่ช่องแคบ พวกเราเดินตะแคงเหมือนปู ผนังถ้ำบริเวณนี้ไม่มีรอยขุดเจาะอีกแล้ว ด้านในนั้นแทบจะหันศีรษะไม่ได้ มองไปด้านหน้ามีแต่คราบของแก้วสี หยดหินหลอมละลายนานาชนิด เคลือบหุ้มแง่งหินทั้งหมด บนหินเป็นผลึกใส มีสายน้ำรวมตัว ไหลเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า น่าจะเป็นถ้ำภูเขาไฟเหมือนกับช่องแคบที่พวกเราเคยเข้าไปหลบพายุหิมะตอนแรก ลักษณะภูมิประเทศเช่นนี้แตกต่างไปจากโพรงถ้ำภูเขาไฟทั่วไป ช่องแคบเช่นนี้นั้นเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีที่ภูเขาไฟระเบิด กระแสลาวาพุ่งเบียดออกมาด้วยความเร็วสูง จุดเด่นของมันก็คือ ช่องแคบที่เกิดขึ้นจะยาวมากแต่เป็นอุโมงค์เดียว ช่องแคบช่วงต้นนั้นแคบมาก แต่พอเดินไปเรื่อยๆช่องแคบก็ขยายกว้างขึ้นอย่างที่หัวช่างพูดไว้จริงๆจนสุดท้ายก็สามารถหันตัวเดินตรงไปได้ ภายในช่องแคบนั้นยังคงมืดสนิทอยู่เช่นเดิม แต่เดินไปเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าพวกเราก็ค่อยๆพบเจอร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ เช่นเครื่องมือโลหะเป็นสนิมที่ทอดทิ้งไว้ รอยก่อกองไฟทั้งหมดมีอายุเก่าแก่มาก ตลอดทางไม่พบเจอสิ่งประหลาด ภายในช่องแคบนั้นสะอาดสะอ้าน พวกเราเดินเท้ากันเกือบ6 ชั่วโมง มาถึงอุโมงค์ส่วนที่เป็นระเบียงใต้ดิน อย่างที่หัวเหอช่างกล่าว ช่องแคบบริเวณนี้กว้างขึ้นเยอะมากแล้ว ช่องแคบมาถึงตรงนี้พวกเราพบเจอร่องรอยขุดเจาะมากมายอีกครั้งหนึ่ง ผนังด้านหนึ่งของช่องแคบถูกสกัดเป็นขั้นบันไดหยาบๆไต่ขึ้นสู่ด้านบน แทนที่จะเรียกมันว่าขั้นบันได ความจริงมันควรจะเรียกว่าแง่งหินที่โผล่ยื่นออกมานิดเดียวมากกว่า พวกเราหยุดพักกันตรงนี้ ผมลองคำนวณระยะทางและความชันที่เดินลงมาของพวกเรา พบว่าตำแหน่งของพวกเราขณะนี้อยู่ต่ำกว่าความสูงของแนวหิมะแล้ว อาจจะเป็นข้างใต้หุบเขาสองลูก ยอดเขาสองลูกนี้ หากเดินด้านบนต่อให้เป็นระยะจำกัด ขั้นต่ำก็ต้องใช้เวลาถึง8 ชั่วโมง ตอนนี้พวกเราเดินทางใต้ดินช่วยประหยัดเวลาไปไม่น้อยเลยทีเดียว มาถึงกันตรงนี้ หากยังจะเดินตามช่องแคบลงล่างต่อ อาจทะลุไปใจกลางโลกกันแล้ว ขั้นบันไดหยาบๆพวกนี้ อาจแสดงว่าทางเชื่อมเส้นนี้เข้าสู่ระยะที่สอง ขั้นบนสุดของบันไดอาจจะเป็นชั้นใต้ดินลี้ลับของตำหนักทิพย์พิมานเมฆก็เป็นได้ พวกเราใช้เชือกไต่เขาผูกร้อยกันไว้ จากนั้นก็พยายามเอาตัวแนบติดผาชัน เหยียบลงไปบนบันไดหิน ไต่ระดับขึ้นด้านบนทีละน้อย ไต่ขึ้นบนทีละนิดทีละนิด ไม่นาน ข้างใต้ก็เป็นเหวลึกมืดสนิท คำนวณความสูงไม่ออก หากไม่ใช่เพราะเมื่อครู่พวกเราขึ้นมาจากด้านล่าง ผมจะต้องเข้าใจจริงๆว่าข้างใต้นี้เชื่อมลงไปถึงนรก หลังจากนั้นอีกหลายชั่วโมงพวกเราก็ยิ่งไต่ยิ่งสูง สุดท้ายไม่อาจรู้ตำแหน่ง ไม่อาจรู้เวลา ทุกคนตกอยู่ในสภาพเคว้งคว้าง แต่ก็ไม่มีใครเสนอให้หยุดพัก เมื่อเดินไปเรื่อยๆ พลันก็มีเสียงน้ำดังมาจากรอบทิศ พอหยิบไฟฉายขึ้นส่องดูก็พบว่าหน้าผาถัดไปมีน้ำตกอยู่หลายจุด ไหลเวียนเป็นสายเล็กบ้างใหญ่บ้าง ดูจากไอน้ำท่าทางจะเป็นน้ำพุร้อน ไม่รู้ว่าน้ำพุพวกนี้ ไหลออกมาจากไหน แต่เสียงน้ำนั้นดังมาก คล้ายกับใกล้ๆนี้มีทางน้ำเคลื่อนไหวอยู่ นายอ้วนเสนอให้พวกเราปีนไปเอาน้ำล้างหน้าให้สดชื่นขึ้นหน่อย น้ำพุร้อนที่อยู่ใกล้ที่สุด ระยะห่างก็แค่หนึ่งช่วงแขนเท่านั้น แต่ซุนจือกลับส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า ไม่ได้ พูดพลางก็ชี้ไปยังโขดหินใกล้กับสายน้ำ พวกเราหันไปมอง แวบแรกนั้นไม่เห็นอะไร แต่เมื่อเพ่งดูก็ต้องตัวสั่นว่า โขดหินข้างน้ำพุนั้นมีเส้นขีดเป็นลวดลายประหลาด ตอนเห็นแวบแรกผมนึกว่าเป็นลายหินภูเขาไฟ แต่เมื่อดูให้ดีก็ต้องขนลุก เส้นขีดพวกนี้ไม่ใช่อะไรอื่น แต่เป็นตะขาบขายาวขนาดเท่าท่อนแขนเกาะเรียงรายอยู่บนนั้น สีของตะขาบขายาวพวกนี้กลมกลืนกับหินภูเขาไฟแก้วรอบด้าน ทำให้แยกกันไม่ออก พวกเรามองไปรอบๆจึงพบว่าก้อนหินแถบนี้นั้นมีตัวพวกนี้เกาะอยู่เกือบเต็ม ทุกตัวนอนนิ่งเหมือนตายไปแล้ว เราต่างเงียบกริบกันในทันที นายอ้วนถามขึ้นว่า อะไรกัน พวกเรามาถึงในรังตะขาบได้ยังไงกันเนี่ย ซุนจือพูดเสียงซุบซิบว่า สิ่งมีชีวิตในภูเขาหิมะ มักจะรวมตัวกันอยู่รอบน้ำพุร้อน อย่าเห็นบ่อน้ำพุร้อนก็อยากลงไปแช่ทันที บ่อน้ำพุร้อนนั้น บางที่ก็มีแต่ปลิงเต็มไปหมด แต่อุณหภูมิช่วงนี้ยังหนาวอยู่ ตัวพวกนี้อยู่ในสภาพกึ่งจำศีล ถ้าไม่ถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง พวกมันจะยังไม่ตื่นขึ้น เรารีบไปกันเถอะครับ ผ่านช่วงนี้ไปก็ปลอดภัยแล้ว ทุกคนเริ่มขยับตัว นายอ้วนเขย่งขาเคลื่อนที่ไปพลางถามไปพลางว่า กระตุ้นอย่างรุนแรงนี่หมายถึงอะไรเหรอ ยังไม่สิ้นเสียง ซุนจือก็พลันชูมือบอกให้ทุกคนอย่าขยับ พวกเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรีบอยู่นิ่งๆตัวแข็งเป็นหุ่น ต่างจ้องหน้าซุนจือ แต่ซุนจือกลับมองลงไปใต้ผาชันดำมืด เงียบกันไปสักพัก พวกเราก็ค่อยๆได้ยินเสียงสวบสาบที่สยองเกล้าว คล้ายกับมีขาจำนวนนับไม่ถ้วนเสียดสีอยู่กับโขดหินกำลังตรงเข้าหาเรา ปิดไฟฉาย ซุนจือพูดเบาๆทุกคนดับไฟทันทีหันหน้าไปดูหน้าผารอบตัวแทบทั้งหมด ทุกแห่งที่สายตามองไปถึงนั้นปรากฏจุดแสงสีเขียวระเรื่อหลากหลายขนาดจำนวนมหาศาล แต่เมื่อก้มหน้าลงมองก็พลันพบว่าภาพที่เห็นข้างตัวนั้นยังแค่เด็กน้อย ในความมืดใต้เหวลึกข้างใต้นั้น เส้นทางช้างเผือกสีเขียวคดเคี้ยวเสมือนมรกตน้ำงามนั้น ปักเต็มอยู่บนผืนผ้าสีดำทอดข้ามความมืดอันมหาศาลจากฟากหนึ่งของท้องฟ้าสะบัดสู่อีกฟากหนึ่งที่ไร้พรมแดน ผมอ้าปากค้าง ไม่กล้าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น จำนวนของตะขาบขายาว ที่อยู่ข้างใต้นั้น ควรนับด้วยจำนวนร้อยล้านเลยทีเดียว ขณะที่พวกเรากำลังสั่นสะท้านไปด้วยภาพอันยิ่งใหญ่ จะต้องเปรียบเปรยเป็นทิพย์วิมานแดนสวรรค์นั่นเอง จุดแสงข้างใต้ก็พลันมีสีแดงวงใหญ่ ขยับเลื้อยคดเคี้ยวเคลื่อนตัวอยู่ท่ามกลางทะเลดาว แวบเดียวก็หายลับไปในความมืด เห็นได้ว่า ตะขาบขายาวข้างใต้นั้น บางส่วน ไม่ได้ตัวเล็กเท่าไหร่เลย เอาละสิคะ เข้ามาอยู่ในดงตะขาบขายาว เกาะอยู่เต็มพลืดไปหมดแบบนี้ทั้งทีมจะฝ่าด่าน ลอดพ้นไปได้หรือไม่มาฟังกันต่อในบทหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะและพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ